ใครเอ่ยน่ารัก
จากทีมที่มาจากกรุงเทพมหานครและก็ เป็นประธานสภานะคะแล้วก็เป็นผู้นำอยู่ใน13นะคะค่ะ ก็ในโอกาสนี้ ตอนนี้สมาชิกยังเชิญนะ
เจี๊ยบ เชิญเชิญเชิญ
ไปทุกตัวที่อยู่ตรงหน้าท่านที่มี ให้ด้านหน้าแค่สัมผัสนิ้วด้านหน้าท่านก็สามารถพูดได้ มานะคะจะได้ นั่งด้วยกันนะคะเชิญค่ะ เชิญเลยนะจะภัยเราต้องการความชัดเจนแต่เรื่องนี้และเป็นเรื่องสิ่งที่ดีหมดเลยดี
เลือกเป็นจังหวัดที่1นะครับ
รีโดยกำเนิดนะครับรับราชการอยู่ที่นี่มา 34 ปีแล้วครับ ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในวันนี้ได้ก็ได้รับความ
นะครับน้องๆลูกๆหลานๆครับ การที่เรามีทั้งฆราวาสมีทั้งพระภาคตะวันตกคือกาญจนบุรีเนี่ยเป็นครั้งแรก และเป็นการประชุมสัญจร ของภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ ครั้งแรกได้กรุณาเป็นแม่งานจัดงานนี้ ท่านครับงานนี้คงไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ร่วมมือร่วมใจกันเป็นความร่วมมือกันระหว่าง ภาครัฐ กับเอกชนประชาชนด้วยกันเราถึงนั่งกันอยู่ตรงนี้ได้ ผมเรียนกับผอ.อะไรว่า บ้านผม